มึงเอาถุงไปทิ้งถังขยะดิวะทำไมมึงมาทิ้งอย่างเงี้ยนี่คิว
เก็บถุงเก็บถุง
กินทิ้งให้หมดให้ปลากินให้หมดให้ไปทิ้ง ไอเดียวยืนนี่ละไอเดียวยืนนี่ละยืนนี่ละไอเดียวยืนนี่ละ
โอเค
อะไรของมึงวะ
ปัจจไว้
นี่เรื่องนี้นี่
ปัจจไว้น้องดิวปัจจไว้เหรอ โอเคแค่นี้แหละ เมษาพาเพลิน
ไปนู่นจะไปไหน มา นะครับ
ให้อาหารปลาซากุระ
นู่นไงเอาพี่กัดนู่น
ปอกดิ
ก่อน
ปอกดิปอกปอกเร็ว ปอก โอ้ย
แล้วลูกแม่งเปียกให้กัดแม่งเปียกไอ้กัดเปียกเลย ดูนะ
<laughs> อย่าไปใกล้ตรงนั้นเดี๋ยวกระเด็น นี่ขนมปังจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ให้ปลาสวายกินนะฮะ โอ้เยอะมาก โอ้ เต็มเต็มน้ำกระจาย น้ำกระจายเลยครับ <laughs> น้ำเต็มหัวเลยทีนี้ เอา
เดี๋ยวว่าหมอไอ้ดิวไม่หล่นน้ำใช่ไหม
เอาหมดแล้วพอ
เออต้องไปทิ้งดิทิ้งขยะ
เอาเฮ้ยลูกไปพอโอเค
ได้
รู้เรื่องเปียกแล้ว